คุณว่า 8 คนนี้เขาขายของต่างกันตรงไหนทำให้ราคามันแตกต่างกันขนาดนี้ เขาต้องใช้ skill อะไรที่ต่างกันอ่ะคิดอะไรได้บ้าง คิดอะไรได้บ้าง คิดอะไรได้บ้าง พิมพ์มาเร็วๆตอนนี้ คุณคิดว่า มันแตกต่างกันที่ไหน แล้วคุณอยากจะเป็นคนไหน เป็นไปได้ไหมคะว่าในเฟซขายแพงกว่าเพราะมีต้นทุนในการกระหน่ำค่า ad แพงกว่าอีคอมเมิร์ซด้วย คุณคิดว่าคนที่ขายในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเขาไม่ต้องยิงโฆษณาครับ ใน Shopee Lazada ต้องยิงโฆษณาไหมครับ คุณว่าคนที่ขายเขายิงโฆษณาไหมครับ คุณลอง search คำว่าลูกกลิ้งใน Shopee Lazada ดูดิ แล้วคุณจะเห็นเลยว่ามีอีรูปโทรโข่งสีแดงใน Lazada แล้วก็มีไอ้คำว่าโฆษณาเหมือนกันของ Shopee แปะอยู่ มันไม่ใช่ว่าคนที่ขายได้ในนั้นนะมันไม่ต้องยิง มันยิง แต่ยิงที่ไหนแค่นั้นเอง คุณลองคิดดูดิ ทุกคนมีต้นทุนทั้งหมด แล้วขายในแพลตฟอร์มพวกนั้นไม่พอโดนค่าธรรมเนียมอีก โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน อันนี้ผมไม่มีคำว่าผิดหรือถูกนะ ถ้าเราอยากเป็นคุณเบเบ้ คุณเบเบ้เนี่ยเป็นเซเลบ ถ้าเราจะขายของแบบเซเลบได้ เราอาจจะต้องมีคนตามเยอะๆเหมือนกันถูกปะเราอาจจะต้องมีหุ่นที่ดีด้วยใช่ปะเราอาจจะต้องอยากให้คนจดจำเราได้ถูกปะแล้วถ้าเกิดเรามีคนตามเยอะๆเนี่ย แล้วเราอยากจะขายให้กับฐานแฟนที่มีคนตามเยอะๆเนี่ย แล้วเราอาจจะตั้งราคาแพงเกินไปเนี่ย มันก็อาจจะไม่รู้นะแล้วแต่คนวางแผนนะ แต่ผมว่า way นึงที่คุณเบเบ้เลือกก็คือ งั้นฉันก็ตั้งราคาไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปแล้วกัน ไม่ได้ต่ำจนน่าเกลียดเหมือนของจีนที่เขาซื้อมาแบบหนีภาษีเข้ามาขาย แล้วก็ไม่ได้สูงเกินไปขนาดแบบต้องไปซื้อแบบอุปกรณ์ในร้านฟิตเนสที่มันแพงๆ เพราะนั้นฉันตั้งราคากลางๆ แล้วก็คอนเทนต์ของฉันเนี่ยเข้าถึงได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แล้ววิธีที่คุณเบเบ้กำลังทำอยู่ในทุกวันนี้ เพื่อยังสนับสนุนการขายของสินค้าที่เกี่ยวกับฟิตเนสก็คือคุณเบเบ้ก็ยัง present ตัวเองออกมาในรูปแบบของคนที่ชวนคนออกกำลังกายถูกปะฟิตหุ่นตลอดเวลา แต่ละโพสต์ของคุณเบเบ้เนี่ยไปในแนวทางนั้นหมดเลยถูกปะแล้วเวลาที่เราจะชวนคนออกกำลังกาย หรือบางทีมีมีมของเพจต่างๆ ที่แชร์ไปแชร์มาแล้วก็บอกว่ามาเข้ากลุ่มเบเบ้ดีกว่า เริ่มเป็นกลุ่มน้องเบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือเนี่ยมีคลิปออกกำลังกายโดยที่นั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างเดียวก็ได้อะเพราะฉะนั้นแปลว่าในเมื่อเขาเจาะกลุ่ม mass สิ่งที่เขาทำลงไปก็คือทำหา mass ถูกไหม เขา present ตัวเองหากลุ่ม mass ถูกปะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเป็นสายเซเลบ เราก็ต้องเริ่มทำวิดีโอหากลุ่มแบบ mass แล้วก็จับความต้องการแบบ mass ให้เป็นถูกไหม แล้วเราก็จะสามารถ up ราคาได้เป็นเซเลบหน้าที่คอนเทนต์ออกกำลังกาย แล้วสินค้าก็คืออุปกรณ์ออกกำลังคอร์สออกกำลังกาย อาหารเสริม หรือในอนาคตอาจจะมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเห็นปะครับ ไม่ได้จบแค่ลูกกลิ้งเข้าใจไหมลูกกลิ้งเป็นแค่หนึ่งในกิ่งไม้เล็กๆ ของคุณเบเบ้เท่านั้น แล้วคุณเบเบ้ไม่ได้แบบแค่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเดียว คุณเบเบ้ก็เป็นดารานักแสดงถูกปะครับ พิธีกรเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับ นี่คือแขนงที่เรียกว่าเซเลบ หลายๆคนเมื่อกี้ที่บอกว่าเราอยากขายแบบไหน ไม่มีใครสักคนที่บอกว่าอยากเป็นเหมือนคุณเบเบ้เลย ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร เอาสินค้า ที่ดีขึ้นมาหน่อยจากที่อยู่ในแพลตฟอร์ม e-marketplace มาขาย คืออย่างน้อยๆมันก็ดูไม่พลาสติกก๊อกแก๊กเหมือน e 40กว่าบาทอะถูกปะ ยิงโฆษณาเป็น มีคนแชร์ไปแล้วตั้ง400กว่าครั้งอ่ะคอมเมนต์เองคงไม่ใช่ 2,000 กว่าครั้งอ่ะแต่ก็ยังมีคนที่แบบสั่งเก็บปลายทางนู่นนี่ก็มีบ้างนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงการทำคอนเทนต์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้แคปมาว่าในเพจมีอะไร ในเพจเนี่ยกดเข้าไปง่ายๆครับเหมือนคนที่เป็นแม่ค้าทั่วๆไปคือโพสต์รูปแถมฟรีโพสต์รูปแถมฟรีสั่งตัวนี้เก็บปลายทางสั่งตัวนี้เก็บปลายทางเพราะฉะนั้นจะเป็นเพจแบบแม่ค้าที่ใครๆก็ทำเป็น ไม่ใช่แบบเพจแบบคุณเบเบ้คุณเบเบ้ออกมาอาจจะแบบมีไลฟ์สไตล์เป็นKOL ใช่ไหมเดี๋ยวโฆษณาเสื้อผ้าบ้างแฟชั่นบ้างนู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมดไปร่วมงานนู่นนี่นั่นบ้างแต่อันเนี้ยเราเริ่มจำกัดมันเริ่มแคบลงเห็นไหมครับเพจนี้ขายสินค้าตัวเดียวรูปสินค้าบอกโปรโมชั่น จบแล้วเห็นความแตกต่างไหมเห็น skill ที่เราแตกต่างกันทำให้ราคามันแตกต่างกันปะ ผมใช้คำว่า skill เนาะถ้าวันนี้เราเริ่มขึ้นมาแล้วบอกเอ้ยฉันอยากขายดีฉันอยากขายแบบมีกำไรนู่นนี่นั่นอ่ะโอเคอยากขายมีกำไรนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่า skill ที่ทำให้คุณแค่เป็นไอเบอร์2อ่ะแบบคนนี้ได้อ่ะคุณมียังถ่ายรูป ทำเพจ ยิงโฆษณา เขียน copywrite ประมาณนี้มีปะ ถ้ามีอยากจะลองดูก็ได้ลองไปยิงโฆษณาตามกลุ่มแบบเขาก็ได้แต่ว่า ก็มีคู่แข่งเยอะหน่อย ทุกที่มันมีคู่แข่งอยู่แล้วแหละคุณ ถูกปะไอ้รูปภาพอะไรพวกนี้มันอาจจะไปฝึกทักษะได้ นะอันนี้แล้วแต่ผมข้ามไปอันนี้มีแค่นี้อ่ะต่อไปผมอ่ะค่อนข้างแปลกใจเหมือนทุกคนว่าทำไมเขาถึงขายสินค้าได้ราคาแพงมาก ผมก็เลยไปดูว่าแล้วคลิปเนี้ย โค้ชแก้วอ่ะมาพูดอะไรบ้างเป็นคลิปที่ยิงโฆษณาแล้วยาวประมาณครึ่งชั่วโมงได้ถ้าผมจำไม่ผิดใครว่าจะบ้ายิงครึ่งชั่วโมง ยิงวิดีโอส่วนใหญ่ไหนบอกว่าให้ฮุกเร็วๆไง ไหนบอกให้ฮุกเร็วๆให้จบภายใน1นาทีดูรู้เรื่องไงโค้ชแก้วยิงโฆษณาครึ่งชั่วโมงแล้วเวลาที่คุณกดเข้าไปในเพจของโค้ชแก้วคุณจะไม่เห็นโพสต์ขายแม้แต่โพสต์เดียวเลยผมพูดเลยว่าคุณจะไม่เห็นเลยคุณย้อนไปตั้งแต่ต้นปีก็ไม่มีโพสต์ขายครับไม่มีราคาทั้งสิ้นโค้ชบอกว่า ทัก inbox มาถามราคาครับแต่รูปที่ผมแคปมาคือรูปที่โค้ชแก้วแคปไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปดูเนี่ยโค้ชแก้วมีไลน์กลุ่มครับ คือสมัครเข้ามาเสร็จปุ๊บจะมีไลน์กลุ่มให้นักเรียนด้วยโอเคไหมครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรไม่เข้าใจเนี่ย โค้ชแก้วอยู่ในนั้นน่าจะ มีลูกศิษย์ประมาณ 400-500 คนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สิ่งที่ในหน้าเพจของโค้ชแก้วทำครับทุกๆ 2-3 วัน จะมีไลฟ์วิดีโอ1อัน1อันเนี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงบางวัน โค้ชแก้วไปหาคนที่ซื้อของถึงบ้านบางวันไปหา ผมรู้สึกเหมือนเป็นที่พักของข้าราชการนะครับที่พักของแบบตำรวจหรือแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รวมกลุ่มกันมาสัก5คนแล้วก็ออกกำลังกายไถไปพร้อมกันแล้วโค้ชแก้วก็ขอตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์ให้ทุกคนดูว่าวิธีการที่จะใช้ลูกกลิ้งในการที่จะไถเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้หน้าท้องกระชับเนี่ยวิธีการเล่นเป็นอย่างไร วันไหนที่โค้ชแก้วไม่ได้ออกไป ไม่ได้ไปหาลูกค้าเหล่านี้โค้ชแก้ว น่าจะเอาตั้งกล้องอะมาวางไว้ที่สวนสาธารณะครับแล้วก็วางไว้แล้วก็บอกว่าสวัสดีครับโค้ชเองนะวันนี้โค้ชอ่ะก็มีคนใหม่ถามเข้ามามากมายเลยว่าจะเล่นยังไงนะครับหวัดดีโค้ชเองนะหวัดดีโค้ชเองนะพูดแบบนี้ทุกคลิปที่ผมมาหวัดดีโค้ชแก้วครับหวัดดีโค้ชเองนะแล้วก็เล่นให้ดูครึ่งชั่วโมงทุกๆ2วัน1คลิป2วัน1คลิปทั้งที่ทุกคลิปเล่นไอ้ลูกกลิ้งเนี่ยท่าเดิมๆอย่างเดียว เอาแขนให้สุดสิเนี่ยแขนต้องเป็นแบบนี้นะอย่างนู้นอย่างนี้พอเข้าใจป่ะครับสิ่งที่มันแตกต่างกันเลยชัดเจนคือในทุกๆวันมีวิดีโอ ออกกำลังกายกับตัวเองวิดีโอที่ไปที่บ้านคนอื่นวิดีโอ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 ไปเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่เคยไปนั่งคอมเมนต์เขาไม่เคยไปทำแบบเนี้ยเขาไม่เคยไปทำแบบเนี้ยแบบที่แบบอีลูกกลิ้งนี่เท่าไหร่ยังไงไม่พูดเลยสักคำ ทำแค่แบบนี้ครับ ทำแค่แบบนี้ครับแล้วเขาก็ไปอยู่ตามกลุ่มต่างๆแล้วก็สร้างเพจหลายเพจขึ้นมา นี่ก็เป็นอีกเวนึงแล้วผมจะบอกให้นะครับพี่คนนี้ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะอายุประมาณอาจจะประมาณ50อ่ะ 40-50 ถ้าโค้ชเข้ามาฟังผมขอโทษนะผมฟังผ่านๆจริงๆเขาบอกว่าการเล่นเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ย firm กระชับแล้วก็หน้าเด็กลง แล้วเขาก็บอกเขาอายุเท่านั้นจริงๆเนี่ยครับทำให้ ตอนนี้เท่าที่ผมไถมาคนคนนี้ขายราคาได้สูงที่สุดในมวลหมู่ลูกกลิ้งที่ผมไถมาตอนเช้าประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งวันอาทิตย์ตอนเช้าถามว่า งั้นสิ่งที่โค้ชทำไปเนี่ยแตกต่างจากเซเลบของเบเบ้ปะ มีใครบอกว่าฉันต้องเป็นเซเลบฉันถึงจะขายได้ ก็ขายได้แหละ แต่จำเป็นต้องเป็นเซเลบขนาดนั้นหรือเปล่า ก็ไม่ได้จำเป็นนะ จริงปะ ไม่ได้จำเป็นนะ จำเป็นต้องขายราคาถูกที่สุดหรือเปล่า ก็ไม่ได้จำเป็นนะโค้ชแก้วจำเป็นต้องรู้จักแพลตฟอร์มทุกสิ่งทุกอย่างในบนโลกนี้หรือเปล่า ก็ไม่จำเป็นนะแล้วในเพจไม่พอมีรีวิวแบบคนที่ใช้ของไปแล้วอะแล้วทักมาแบบอยู่ในไลน์อะโค้ชขอบคุณมากเลยครับมีรูป before after โค้ชก็บอกว่าไหนขอดูรูปก่อนรูปหลังหน่อยขอบคุณมากเลยครับแล้วก็มีบางคนพิมพ์มาผมไม่เคยซื้อลูกกลิ้งของโค้ชมาก่อนเลยแล้วผมก็เล่นแล้วปวดไหล่มากแล้วผมได้คำปรึกษาแบบปรึกษาดีมากๆครับจนในที่สุดเนี่ย ผมทำให้ผมรู้สึกแบบโหขนาดผมไปซื้อของมายังไม่มีใครให้คำปรึกษาผมได้ขนาดนี้เลยแล้วพอโค้ชให้คำปรึกษาผมไม่ลังเลเลยครับที่ผมจะซื้อลูกกลิ้งอันใหม่ที่เหมาะกับผมมากกว่าเดิมแล้วทำให้ผมหายปวดไหล่ จบที่โค้ช มีคนถามแล้วโค้ชไปตอบยาวๆตอบแบบโคตรใส่ใจเลยมึงจะซื้อของกูหรือไม่ซื้อของกูกูไม่รู้แต่กูช่วยมึงแล้วตรงนี้แต่ถ้าของที่คุณมีอ่ะมันยังตอบโจทย์ไม่ได้จริงๆหรือไอ้ลูกกลิ้งที่คุณมีอ่ะมันยังแบบสรีระไม่เหมาะหรืออีลูกกลิ้งล้อแม่งใหญ่เกินไปโค้ชว่านะ น้ำหนักของคุณน่ะ มันอาจจะไม่เหมาะกับไอ้ลูกกลิ้งที่คุณมีอยู่ก็ได้มันก็เลยทำให้คุณปวดไหล่สมมุติผมเป็นโค้ชผมพูดแบบนี้คุณจะอยากซื้อของผมมากขึ้นปะ คุณจะไปซื้อที่อื่นก็ได้นะแต่ว่าไอ้ลูกกลิ้งอันเนี้ยโค้ชสั่งทำเป็นพิเศษเลย แล้วโค้ชก็มีอยู่แค่ประมาณ20ชุดเท่านั้นเพราะว่าไอ้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่โค้ชคัดมาแล้วอ่ะคือมันต้องแข็งแรงแล้วจะรับน้ำหนักตัวได้จริงๆอ่ะถ้ามันไม่ดีจริงๆโค้ชไม่ขายแน่นอน สมมุติเราพูดแบบเนี้ยกับคนที่ดูเหมือนช่วยตอบคำถามช่วยแก้ไขปัญหาเราตั้งแต่แรกแล้วเวลาที่เขาขายสินค้าบวกกับ story ที่มายาวๆถามว่าโค้ชจะขายได้ไหม อันนี้ไม่รู้นะผมให้เป็นไอเดียใครอยากจะลอง way แบบโค้ช ก็ลองดู มันไม่ได้ผิดเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้ขายไอ้ลูกกลิ้งนี่แน่ๆ คุณมีของอีกตั้งหลายอย่างที่คุณกำลังขายอยู่ณปัจจุบันเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณขายอ่ะคุณจะอยู่กับตัวเองเยอะไงคุณจะไม่ได้ไปยุ่งไปดูตลาดของคนอื่นไงผมถึงบอกไงในโพสต์ล่าสุดในหน้าเพจใครดูใน YouTube หรือ Facebook เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณต้องกดติดตามเพจผมไว้ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าบางทีอ่ะไอเดียมันจะหลุดออกมาแล้วผมชอบพิมพ์ไปในบทความแล้วก็แจกคุณฟรีๆถ้าคุณอ่านเจอแล้วคุณคิดออกวันนี้ผมก็จะมีเขียนว่านี่ไง other people idea other people other people คือ other people business อะ ธุรกิจของคนอื่นอะมันต่อยอดเราได้ยังไง อย่ามัวแต่มองในสิ่งที่ตัวเองดิเช่นเราจมปลักอยู่ในแพลตฟอร์มบางอย่างที่ต้องตัดราคากันแล้วเราก็รู้สึกว่ายังไงกูก็อยู่ไม่รอดแน่ๆเจ้าใหญ่ลงมาเล่นแน่ๆกูทำอะไรไม่ได้เอ้าอย่างนี้ดูแค่นี้ เจ้าใหญ่คือเบเบ้เปล่า มีคนตามล้านกว่าคนเอาดูโค้ชแก้วที่คนตามกี่คนถ้าเกิดคุณเข้าไปดูในเพจเขาอ่ะคุณจะเห็นเลยโหแม่งแบบมีคนมานั่งกลิ้งพร้อมกัน3คนมีคนมานั่งกลิ้งพร้อมกัน5คนและไอ้ที่กลิ้งเนี่ยคือลูกกลิ้งของโค้ชหมดเลยครับถามว่าเดินทางครั้งหนึ่งคุ้มไหมได้คอนเทนต์ไหมได้ความน่าเชื่อถือไหมได้สัมผัสตัวตนเป็นๆไหมว่าฉัน caring ไม่มากแค่ไหนช่วยได้มากแค่ไหนแนะนำของคนแบบนั้นยังไงขายไปดิอย่างเงี้ย innovation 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 คือนวัตกรรมอะไรบางอย่างคุณไม่ต้องคิดค้นลูกกลิ้งเป็นคนแรกเว้ย แต่คุณแค่คิดว่าลูกค้าของคุณคือใครแล้วโค้ชเขาชัดเจนมากคือผมอายุ50ปี บางคนเข้ามาอายุ60บางคนเป็นบ้านคนจีนที่เขาไปอ่ะเป็นอากงอายุ70อายุ70อ่ะอยากออกกำลังกายอ่ะ โค้ชวิ่งไปหาคนแบบนั้นอ่ะ บางคนเป็นคนที่ลงพุงมากๆเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ30ปีอ่ะเขาวิ่งไปหาคนแบบนั้นอ่ะเขาไม่ได้คือต้องพูดว่ากลุ่มลูกค้าที่สนใจสุขภาพเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะชอบดูคลิปเบเบ้ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นฐานแฟนของคุณเบเบ้อาจจะมีบ้างแต่อาจจะดูแล้วโห คนนี้ห่างจากเราเกินไปอ่ะคุณเข้าใจปะ เซเลบมันจะมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเขาเหนือเรามากเกินไปอ่ะเหนือกว่าเราเกินไปจริงๆแล้วมันดูไม่คล้ายเราเลยอ่ะแต่ในขณะที่บางคน ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเซเลบจากไหนแต่ มันเหมือนเราอ่ะ เขาเป็นคนที่ อยากรักสุขภาพเหมือนเรา เขาเป็นคนที่อายุ 50 แล้วฉันอยากจะอย่างน้อยๆอ่ะก็หน้าสดใสเหมือนเขาอ่ะ อย่างน้อยๆก็มีซิกแพคแบบเขาอ่ะในวัย 50 ปีอ่ะ อย่างน้อยๆเขาก็ดูมีความน่าเชื่อถือแล้วเขาก็มีผลลัพธ์อยู่ณตรงนี้แล้วอ่ะ